ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่มาร่วมงานกัน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
คุณเมจิมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้
เออจริงๆจริงๆเมจิว่าเอ่อในเรื่องของทะเลอ่ะเป็นกิจกรรมที่น่าจะส่งเสริมอาจจะเป็นในเรื่องอยากจะให้หลายๆคนว่าเวลามาเที่ยวอ่ะก็อยากให้รู้สึกว่าช่วยกันรักษาคือมันเป็นทรัพย์สมบัติให้คิดว่าเป็นทรัพย์สมบัติของพวกเรามากกว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นบ้านเราอ่ะเราก็อยากจะทำให้บ้านของเราสะอาดคือบางทีเราเห็นรู้สึกว่าเออเวลาเห็นขยะเห็นอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้ปล่อยว่าเป็นขยะโดยที่เป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะเท่านั้นต้องทำคือคิดว่าสถานที่ของเราเรามาเที่ยวเราก็ต้องดูแลเองตรงนี้ถ้าเกิดเราปลูกฝังจิตสำนึก แล้วก็ให้เขารู้สึกอย่างนี้ได้ก็ก็จะได้ดีขึ้นแล้วก็ดีใจที่น้องๆมาช่วยกันมาทำกิจกรรมดีๆคือได้เอ็กซ์ไซส์ด้วยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องท่านใดต้องการน้ำหรือต้องการความช่วยเหลือให้ส่งสัญญาณเดี๋ยวจะมีเรือสวิตเข้าไป support ให้นะครับ
เรียนผู้บัญชาการกองการฝึกกองเรือยุทธการ ประธานกรรมการเรือใบและวินเซิร์ฟกองทัพเรือ กระผมนายธนงศักดิ์ หงเจริญศรี ในนามตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินงาน การจัดโครงการกิจกรรมเก็บขยะชายหาดที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการดังกล่าวในวันนี้ จากปัญหาสิ่งแวดล้อมชายทะเลในปัจจุบัน พักผ่อนทำการประมงพื้นบ้าน ได้มีการทิ้งสิ่งของที่เหลือใช้จากการอุปโภคบริโภค บ้างก็ถูกกระแสน้ำพัดพาขยะขึ้นมาลอยติดค้างตามเกาะ ทางทะเลส่งผลกระทบต่อความสมดุลทางธรรมชาติ ซึ่งฝ่ายทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบต่อ ระบบนิเวศที่จะตามมาในอนาคตสนามฝึกซ้อม รวมถึงนักว่ายน้ำ ด้วยเช่นกัน คณะกรรมการ จึงจัดโครงการกิจกรรมของอ่าวดงตาล เพื่อคืนสภาพสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและสวยงามของชายหาดแห่งนี้ตลอดไป การจัดโครงการในครั้งนี้ และได้รับการสนับสนุนจากคณะชมรมนักแล่นใบ รักโลกและกลุ่มบูชาไทยแลนด์ บัดนี้ได้เวลาสมควร
กล่าวเปิดงานในพิธีค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะครับ กองเรือยุทธการรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติและก็สละเวลามาจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในวันนี้นะครับซึ่งผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นประธานในการเอาอะไรมาให้พากลับไปนะครับที่จัดขึ้นในวันนี้ ชายหาดดงตาลหรืออ่าวดงตาลแห่งนี้นะครับถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอสัตหีบ มีอุทยานประวัติศาสตร์เรือของพ่อเรือตอเก้าหนึ่งและชายหาดที่มีบรรยากาศเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน จากการรายงานของคณะกรรมการจากโครงการทำให้ทราบว่าสิ่งสำคัญ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญและสิ่งแวดล้อมนั้นการปลูกฝังสร้างใหม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของทะเลสำคัญซึ่งนอกจากจะช่วยการรักษาแล้วจะเป็นการช่วยลดการสูญเสียจากพลาสติกที่ลงสู่ทะเล และกิจกรรมเก็บขยะชายหาดเอาอะไรมาให้พากลับไปณบัดนี้ อ้าวนี่ด้วย
และกระเช้าด้วยนะคะของที่ระลึกค่ะจากบริษัทคอเคมาติสนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะเรียนเชิญบริษัทเอ็มสวัสดิ์ก่อนนะคะ
ของกล้องนะครับ
เผื่อเราด้วยสองเผื่อนักกีฬาสามเผื่อเพื่อนนะครับ
แล้วก็ หมดจากที่ที่ฉัดโดยที่คนนำ อันนี้วิ่งต่อเป็นแถวนะ
แล้วครับใครจะลงสปีดโบ๊ท ธันวาธันวา ให้ธันวาลงก่อนธันวาเร็ว เดินไปลงเดี๋ยวมาเลย ลงไปเลย